Apple ออกมาเตือนนะครับ ห้ามนำ iPhone ที่โดนน้ำหรือตกน้ำไปแช่ในถังข้าวสารโดยเด็ดขาด ทำไม Apple ถึงแจ้งเตือนแบบนั้น เนื่องจากว่า เวลาเรานำ iPhone ไปแช่ถังข้าวสารเนี่ยนะครับ พวกฝุ่นของข้าวหรือเม็ดข้าวที่อยู่เล็กๆเนี่ย มันจะเข้าไปติดอยู่ในช่องรูของตัว รู ตูดชาร์จนะครับ หรือรูลำโพงนั่นเอง ซึ่งมันจะส่งผลให้การทำงานของเครื่องผิดพลาดนะ ดังนั้นในการแก้ปัญหาจะทำยังไง นอกจากไอ้พวกฝุ่นพวกนี้แล้วนะครับ น้ำที่อยู่ในนั้นอ่ะ แทนที่มันจะไหลออกมา มันถูกดูดความชื้นไป แต่ว่าสิ่งที่เหลือก็คือคราบนั่นเองนะครับ ดังนั้นวิธีแก้ให้ง่ายที่สุดก็คือ ให้นำ iPhone ของเราเนี่ยนะครับ ปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ห้ามเสียบชาร์จโดยเด็ดขาดเลย อ่า แล้วก็ใช้มือของเราเคาะบริเวณตัวเครื่องนะครับ เคาะเบาๆแบบเนี้ย ให้น้ำมันกระกระเด็นออกนะครับ หรือกระเซ็นออกนั่นเอง อ่า จากนั้นนะครับ เราก็เอาตัว iPhone ของเราเนี่ย ตั้งทิ้งไว้นะครับ ตั้งไว้ในแนวตั้งอ่ะ หาที่ตั้งมา ถ้าเราถ้าดูแล้วมันออกไม่หมดแล้วก็เคาะๆแบบเนี้ยไป อ่า จากนั้นก็หา iPhone นะครับ หาที่ตั้งมาตั้งซะ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยทำให้น้ำที่อยู่ในนี้ไหลออกนะครับ แล้วรอให้มันแห้งนั่นเอง อ่า ทีนี้ผ่านไปสักสามสิบนาทีลองเปิดทดสอบดู ถ้ามันยังแจ้งเตือนว่ามันมีของเหลวในช่องรูชาร์จอยู่ ตอนนี้เราต้องปล่อยทิ้งไว้สักหนึ่งวันเลยนะครับ เพื่อให้มันแห้งสนิทนะ อย่าเพิ่งเปิดใช้งาน นะครับ เพราะว่า iPhone ถ้ายังไม่ผ่านการซ่อมเนี่ย ตัวกาวที่เขาติดกันน้ำเนี่ย มันจะแน่นสนิทเลย แต่จุดที่จะโดนน้ำก็คือบริเวณก้นชาร์จแล้วก็รูหูฟังนี่แหละนะ อ่า ส่วนมือถือรุ่นอื่นก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ อ่า มือถือทั่วไปนะ การทำก็เหมือนกันไม่ควรนำไปแช่ถังข้าวสารครับ แล้วบางท่านบอกว่าถ้าไม่แช่ถังข้าวสารต้องทำยังไง ถ้าอาการหนักมากๆนะครับจำเป็นต้องได้แกะเครื่องล้างแผงวงจรด้วยน้ำยานะ เพราะว่าช่างก็จะมีน้ำยาที่ใช้ล้างบอร์ดนะครับ หรือล้างแผงวงจร